สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Dear อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา แทมทาดาแดมแดมแดมแทมไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นพัสดุที่เราแกะมานานแล้วแต่เราใส่สกุชี่มาด้านในเพราะวันนี้เราจะมารับคำท้าจากช่องซิลลี่หมีขั้วโลกนะคะ คือ บีบสกุชี่กลางแดดเหรอ บีบ ซิลลี่เขาบีบสกุชี่กลางแดดด้วยดีกว่า ไปบีบสกุชี่กลางแดดกัน อ้าร้อนไม่ได้นะคะ เรากลัวแดดนะคะ เราขอไม่บีบสกุชี่กลางแดดก็แล้วกัน แต่เราก็จะมารับนะคะ แต่เราจะบีบสกุชี่แล้วโยนไปด้านหลังนะคะ เพราะด้านหลังเราแบบมันว่างมากเห็นไหม มันว่างแล้วมันแบบเราจะโยนไปให้ไกลที่สุดเลยนะคะ นั่นไงตั้งไม่ได้แหละ โอเคค่ะ เราก็อาจจะ มาเตี้ยๆนิดนึงเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นด้านหลังที่เราโยนไปนะคะ โอเคมาเราก็เลือกมาแล้ว15ชิ้นนะคะ อยู่ในนี้นะคะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาบีบกันเลย ของไม่แท้ไม่รู้กี่ชิ้น ของแท้ก็ไม่รู้กี่ชิ้น เดี๋ยวเรามาบีบของไม่แท้ก่อนนะคะ จะเป็นนี่ แซนด์วิชนะคะ หน้าออนเซ็นใช่ไหม ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวก็ไม่รู้ เรื่องอะไร ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย โยนกัน ก็ยังไม่ค่อยไกลหรอก เพื่อนๆก็ยังเห็นอยู่นั่นแหละ ไร้สาระ เอ้ยไม่ใช่เราเล่นเราเล่น มาต่อไปก็จะเป็นนี่ ขวดนมนะคะ ชึบ สโลว์มากเลย นี่เนาะ อุ้ย สโลว์เห็นไหม ทำไมต้องหุยต้องไฮต้องเออบ้าบอคอแตก คือวันนี้เรามาถ่ายหน้าบ้านนะคะ นี่ ใครเล่นบอลวะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอื้อมจะเอาไปวางเฉยเลยต้องโยนอีก เออ ก็ไกลอยู่ ต่อไปจะเป็นแอปเปิลนะคะ ชิ้นที่3นี่สโลว์พอประมาณ ใครเล่นบอล เป๊ก ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าเป็นเป๊กต้องขาดดิ ใครไม่รู้ ว้าว เป็นแอปเปิลที่สีแบบ ดูแบบน่ากินมาก อร่อย แชแดน เฮ้ย ใครเล่นบอลวะ โอ้ช่างมันเถอะ เราจะไม่สนโลกภายนอกนะคะ โอเคมาเรามาบีบต่อ ทีนี้เราเอาสกุชี่ mermaid มาด้วย แฟนคลับ fan-made สกุชี่ homemade นั่นเอง นี่ มาจากร้านนี้เลยนะคะ fp_mm shop หน้าตาน่ารักมาคู่เขามาคู่เขามาคู่แต่อันนี้ไม่ค่อยสโลนะ ใส่แพ็กเกจก่อน อันนี้ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย4นะคะ4โยน ไปชิ้นที่5นะคะก็จะเป็นอันนี้เลย20 บาทเอง นี่นะคะ ถูกมากๆแพงเดี๋ยวว่าแพงดูดิชิ้นแค่นี้เอง20 บาท นี่นะคะแบบ เนื้อก็จะมีความแบบสโลน้อยนิดนะคะอ่ะโยน ชิ้นที่เท่าไหร่วะเนี่ย1 2 3 4 5 5เร็วเอ้ยทำไมต้องเหนื่อยด้วยเนี่ย5แล้วชิ้นที่6นะคะจะเป็นอันนี้ นี่เลย เป็นแพนด้าชิ้นที่6นะคะ โยน ต่อไปชิ้นที่7นะคะก็จะเป็นมาการองนะคะ นี่ ชิ้นที่7ก็จะเป็นมาการอง ต่อไปนะคะชิ้นที่8นะคะ เป็นปังแผ่นนะคะนี่ เป็น เมื่อถามว่าแบบเนี้ย โอ๊ยอะไรวะงงช่างมันเถอะเราไม่บอกแล้ว นี่จะเป็นปังมินิปังแผ่นนะคะเอ้ยไม่มินิหรอกก็จัมโบอยู่ โอ้ยโยนไปไกลเหมือนกันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 9 10 11 12 13 14อ้าวเรา อ้าว อ๋อแปดละ9 10 11 12 13 4 15โอเคชิ้นต่อไปนะคะเป็นชิ้นโปรดของเราเลยและเป็นชิ้นที่เราภูมิใจนำเสนอทุกคนต้องมีในคอลเลกชันนะคะ แล้วแต่คุณจะมีหรือไม่มีจะเป็นแทแดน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  หนึ่งสองสามนี่เลยภูมิใจนำเสนอ หนอนของอีริกนะจ๊ะ ทำไมกล้องมันดำๆอ่ะ อันนี้นะคะ เราจะบอกว่า มันหอมมากและมันสโลว์มาก ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บอุ้ยน่าสงสาร ต่อไปชิ้นที่ 6นะคะ6ใช่ไหม6 7 8 9 10 11บ้าชิ้นที่ แดกแล้วต่อไปนะคะชิ้นที่10นะคะก็จะเป็นนี่เลยเป็น บันสนุปปี้นะคะนี่เลยอันนี้เป็นของเลอค่านะคะของแพง ของเลอค่า อุ้ยตายแล้ว <laughs> เฮ้ย เอาโยนไป ปึ๊บ ของเลอค่าไม่เป็นไร ทีนี้ก็จะเหลือแต่แท็กนะ ชิ้นที่11นี่นะคะ จะเป็นอันนี้มินินะคะ ไม่เป็นไรหายก็ช่างมัน แต่มันแพงนะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เลย เป็นของซาริโอนะคะ นี่เลย นี่ก็จะเป็นแท็กนะคะ นี่ก็จะเป็นลายเส้นนะ เห็นไหม ไม่ค่อยเห็นหรอก นี่นะ สีเหมือนอึเลย มันก็มีความ slow นะ เห็นไหม ไม่เชิงกับ slow มันเด้งๆนะ นี่ โยน ตึ๊บ ต่อไปนะคะก็จะเป็นซูมิโกะนะคะที่แพ็กเกจอะตรงนี้มันแบบขาดแหกแล้ว แล้วด้านล่างนะคะ ไม่มีตำหนิเลยมีน้อยมากเลย แต่ด้านบนแบบ โอ้ my gosh ของแรก็งี้แหละ ของ Sun X ปี 2017 นะคะ เนื้อเด้งๆ ไม่สโลเลย นี่ก็จะเป็นแท็กนะคะ อุ้ย ไม่มันเราต้องเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วเนี่ย เราจะไปเปลี่ยนแพ็กเกจนะคะ โยนไปก่อน ปึ๊บแพ็กเกจกระจุยกระจาย ชิ้นที่14นะคะ ก็จะเป็นของแรกแล้วนะคะ จะเป็นของ Android นะคะ ยืดด้วยสายยืดได้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะโยนเข้าไปในบ้าน อันสุดท้ายแล้วนะคะ ของแรเหมือนกันนะคะ บอลเชนสีทองแบบไม่โฟกัสนะคะ มันจะลางๆเห็นไหม แท็ก อ้าไม่เข้าบ้านอ่ะ เอ๊หมดแล้ว แกะพัสดุหมดแล้ว โยนกล่องมั่งดีกว่า หนึ่งสาม Oh no ดูกล่องฉันเซ แล้วดูสกูชี่ทั้งหมดที่เราโยนนะคะ เละตุ้มเป๊ะหมดเลย โอเค ได้แป๊บนึงอึ๊บอ้ายนี่ ว้าว เยอะมาก แล้วดูกล่องไปนู่นแล้ว โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะสำหรับบ๊ายบาย โอ้